สวัสดีค่ะนิดาสาวชัยภูมิมากินผลไม้ ง่วงนอนมากเลยไม่ได้ทำกับข้าวเลย วันนี้ไล่ชมไปมุงหลังคาให้เพื่อนๆนานแล้วไม่ได้ไปไล่ดูเพื่อนเก่าๆเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า นิดาสาวชัยภูมิก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เยอะเลยนิดาก็ขอบคุณมากค่ะ นิดาก็จะกินผลไม้รองท้องก่อนแล้วก็จะไป ตำน้ำจิ้ม กินกับปลานิดาทอดปลาไว้แล้วแล้วก็จะ คิดว่าจะตำส้มตำอีกเมื่อวาน ตำส้มตำกินกับปลาทอด แตงโม นิดาได้ มะละกอมาจากร้านไอดี้ หวานมากลูกละ3.99 ยูโร เป็นมะละกอสุก ยังหวานเลยลองไปซื้อดูเด้อ เนื้อหนาหนาเปลือกบาง อร่อยมาก กินผลไม้รองท้องก่อนค่อยไปทำข้าว นี่ก็รู้สึกว่าวันนี้ทั้งวันเลยนั่งดูคลิป ไล่ดูคลิปเพื่อนๆก่อน นานแล้วเพราะว่านิดาจะมีเวลาแค่ หลังเลิกงานแล้วก็ช่วงเวลาพัก Pause มี Pause ทุกๆไงอะ มีช่วงมีเวลา Pause นิดนึงนิดาก็จะเข้าไปดูคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไม่หมดเนาะนิดาก็วันอาทิตย์นี้นิดาก็เลยไล่ดูคลิปเพื่อนๆ นิดาสาวชัยภูมิก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนิดาสาวชัยภูมิเด้อ ถ้าอันไหนที่เข้ามาใหม่แล้วนิดาไม่ได้กลับไปนั่นก็คือ นิดากลับเข้าไปดูไม่เป็นที่คลิปเก่าๆนอกจากมันจะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย นิดาก็ทำยังไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ถ้านิดาเห็นนิดาก็จะรีบกลับเข้าไปดูคลิปเลยเพื่อจะให้มัน ให้พี่เขารู้เนาะว่าเรากลับไปแล้ว นิดากินต่อนะสวัสดีค่ะ